สวัสดีครับ วันนี้มีเหรียญโบสถ์ลั่นหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญ บล็อกเสาอากาศตาสองชั้น บล็อกนิยมสุด เอามาให้ชมให้ดูกันนะครับ วิธีสังเกต บล็อกตาสองชั้นนะครับ ที่หน้าหลวงพ่อแดง จะมีเปลือกตาเป็นสองชั้นแบบนี้ หรือถ้าให้เทียบดู เดี๋ยวผมหยิบเหรียญนี้เทียบให้ดูนะครับ นี่แบบนี้จะไม่มี อันนี้เป็นบล็อกเสาอากาศนะครับ เสาอากาศดูยังไงพลิกด้านหลังมา ส่องดูตรงนี้ เราจะเห็นเส้นวิ่งแทงทะลุตัวยันขึ้นไปนะครับ เส้นยาวๆคมๆหลังถ้าเป็นตาสองชั้นยันตัวนี้จะไม่บี้นะครับ ยันจะเต็มไม่บี้ แต่ถ้าเป็นตาชั้นเดียวยันจะบี้ ถ้าใครมีแบบนี้สนใจอยากจะให้เช่า ติดต่อมาได้นะครับ รับเช่าหลักหมื่นนะครับ สภาพสวยๆนะหลักหมื่นครับ ถ้าสภาพอ่อนสวยพันนี้ก็ราคาก็ลงไปอีกครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ อาจจะทำแบบง่ายๆ พูดง่ายๆ ยังมีอีกหลายรุ่นครับ ให้ติดตามครับ อาจจะทำขึ้นมาทีละคลิป ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ